สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สดระบุรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ตั้งคณะกรรมการร่วม เจ ที ซี เพื่อเจรจาปักปันเขตแดนในพื้นที่อ้างสิทธิ์และรัฐมนตรีคลังไม่เสนอชื่อกิติรัตน์ ณ ระนองให้ครม.อนุมัติเห็นชอบเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติแสดงถึงอาการลังเลคงจะหวั่นเกิดปัญหาแรงต้านจึงยากจะทำตามในสิ่งที่ต้องการผลประโยชน์เอาแต่ได้ ส่วนนายบุญทรงเตริยภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับพักโทษคดีจำนำข้าวนั้นกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ต้องมีบรรทัดฐานให้สิทธิพักโทษเสมอภาคกันข้อเท็จจริงที่ผ่านมาไม่เสมอภาคเพราะบางคดีกำหนดให้ผ่านฝึกอบรมแต่กรมราชทัณฑ์ไม่จัดฝึกอบรมจึงไม่เข้าเงื่อนไขการพักโทษมีผู้ต้องขังติดค้างอยู่ในคุกจำนวนมาก กรณีนายบุญทรงได้พักโทษเร็วเป็นเพราะระเบียบราชทัณฑ์แต่ละช่วงไม่เหมือนกันนายบุญทรงเข้าคุกขณะกรมราชทัณฑ์ใช้ระเบียบเก่าจึงมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษทุกปีส่วนระเบียบใหม่กำหนดได้รับพระราชทานอภัยโทษทั่วไปต้องติดคุกหนึ่งในสามของโทษก่อนหรือในคดีที่มีโทษมากต้องติดคุกแปดปี นายบุญทรงกับนายวัฒนาเมืองสุขมีชะตากรรมแตกต่างกันนายวัฒนาโทษจำคุกห้าสิบปีมากกว่าบุญทรงสองปีแต่นายวัฒนาเข้าคุกหลังจากกรมราชทัณฑ์ประกาศระเบียบกำหนดการได้รับอภัยโทษทั่วไปใหม่แล้วจึงต้องติดคุกอย่างน้อยแปดปีจึงจะเข้าเงื่อนไขมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษทั่วไป อย่างไรก็ตามเมื่อนายบุญทรงรับโทษถึงสองในสามและเหลือโทษอีกสามปีห้าเดือนจึงได้รับพิจารณาพักโทษโดยมีคณะกรรมการพิจารณาแต่ที่น่าสนใจคือหลังจากนี้นายบุญทรงจะวางตัวอย่างไรในช่วงถูกติดกำไลขาคุมความประพฤติและจะแสดงความคิดเห็นอะไรได้บ้างหรือไม่แม้การได้รับอิสรภาพของนายบุญทรงเป็นเรื่องน่ายินดีแต่สื่อมวลชนรุกถามการพักโทษจะเกี่ยวข้องกับการกลับมาหรือไม่ของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจึงน่าจับตาดูท่าทีของนายบุญทรงจากนี้จะทำอย่างไรและต้องคิดมากถ้าผิดเงื่อนไขพักโทษต้องถูกนำตัวกลับไปอยู่เรือนจำตามเดิมดังนั้นต้องใช้ชีวิตที่เหลือช่วงพักโทษอย่างระมัดระวัง นายจตุพรบอกว่ายิ่งลักษณ์สามารถกลับมาไทยได้ทุกเมื่อเพียงแต่จะเลือกแนวทางอย่างไรถ้าเลือกเข้าคุกแล้วขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายได้แต่หากเลือกเส้นทางไม่ต้องติดคุกสักวันอย่างทักษิณพี่ชายแล้วจะกระชากอารมณ์ไม่พอใจของคนไทยให้ระอุพลุกพล่านยิ่งขึ้นเรื่องนี้คงต้องคิดหนัก ส่วนครม.ยังไม่อนุมัติเห็นชอบให้นายกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาตินั้นนายจตุพรบอกว่าแม้ความเห็นของกฤษฎีการะบุคุณสมบัติไม่เข้าข่ายข้าราชการการเมืองแต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้อ้างในศาลรัฐธรรมนูญและจะชนะทุกกรณีไปโดยสมัยยิ่งลักษณ์ความเห็นกฤษฎีกายังแพ้ทุกคดีดังนั้นตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมืองหรือไม่ยังไม่เป็นที่ยุติชัดเจน อีกทั้งบอกว่าถ้าทุกอย่างง่ายดายบัดนี้การแต่งตั้งกิตติรัตน์ต้องเรียบร้อยตั้งแต่การประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่แล้วและการประชุมครม.ที่กรุงเทพยังไม่อนุมัติเห็นชอบอีกจึงสะท้อนว่าการแต่งตั้งนายกิตติรัตน์เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติไม่ง่ายเพราะฝ่ายคัดค้านเป็นระดับตัวเป้งมีความพร้อมสอยให้พ้นตำแหน่งได้เหมือนกัน นายจตุพรบอกถึงการตั้งคณะกรรมการร่วม เจ ที ซี เพื่อเจรจาพื้นที่อ้างสิทธิ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องนี้เป็นของร้อนและคนที่ประชาชนเชื่อมั่นก็ไม่อยากเป็นเพราะเหมือนกับการเอามือซุกหีบและสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา ส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ฝ่ายค้านให้ข้อเท็จจริงอย่างมีระบบแต่ฝ่ายรัฐไม่เคยชี้แจงอย่างเป็นระบบดังนั้นถ้าตั้ง เจ ที ซี ขึ้นมาแล้วทำตามเป้าหมายอะไรจะเดินตามทางของทักษิณต้องการให้แบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ จะเอาตามนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกำหนดว่าเธอกับฉันตกลงกันไม่ได้ก็แบ่งผลประโยชน์กัน ถ้า เจ ที ซี ได้รับโจทย์อย่างนี้แล้วสถานการณ์ข้างหน้าคืออะไรดังนั้นถ้าตราบใดไม่ยึดเจรจาดินแดนทั้งบนบกและทะเลก่อนแต่มุ่งไปตกลงเรื่องผลประโยชน์พลังงานเป็นจุดหมายหลักซึ่งพลังงานเป็นสัมปทานของเชฟรอนโดยประชาชนได้แต่ค่าภาคหลวง อย่างไรก็ตามน่าสงสัยว่าทำไมรัฐบาลไม่พูดถึงสัมปทานเชฟรอนเลย นายจตุพรบอกว่าถ้ารัฐบาลเดินไปตามธงปักกำหนดเรื่องตกลงผลประโยชน์ก่อนก็ตามแต่ปัญหาคือสามารถทำได้จริงหรือไม่เพราะจะสุ่มเสี่ยงกับกฎหมายปิดปากถูกนำมาอ้างสิทธิเขตแดนเมื่อกฎหมายแบ่งกันครึ่งๆได้ดินแดนย่อมถูกแบ่งครึ่งๆด้วยเช่นกันหรือไม่ พร้อมย้ำว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ จะเป็นช่องทางให้เกิดความสุ่มเสี่ยงเสียดินแดนทั้งทางบกและทะเลเมื่อประชาชนต้องออกมาคัดค้านแต่รัฐบาลขู่จะถูกทหารยึดอำนาจดังนั้นใครควรหยุดก่อนกันเพื่อป้องกันทหารยึดอำนาจสำหรับประชาชนคัดค้านเพราะกลัวเสียดินแดนส่วนรัฐบาลอยากเดินหน้าเพื่อต้องการแบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ อีกอย่างรัฐบาลหลายชุดที่ผ่านมาทั้งยุคทักษิณและยิ่งลักษณ์ยังไม่กล้าเจรจาในเรื่องนี้กับกัมพูชาแล้วทำไมความกล้าจึงมาอยู่ในยุคของนายกอุ๊งอิ๊งดังนั้นรัฐบาลต้องหยุดการกระทำก่อนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอีกทั้งเชื่อว่ากรณี เอ็ม โอ ยู สี่สี่ จะเป็นชนวนเบื้องต้นให้เสียงคัดค้านรวมตัวกันจากนั้นยังมีเรื่องตั้งบ่อนขนส่งทางรางให้ที่ดินสองข้างทางเป็นของสัมปทานเอกชนรวมทั้งดิจิตอลวอลเล็ตและแลนด์บริดจ์จะเป็นปัญหาใหญ่ประเดประดังเข้ามาใส่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่หยุดไม่หย่อน ถึงที่สุดเชื่อว่าการแบ่งผลประโยชน์กับกัมพูชารัฐบาลเพื่อไทยจะพยายามทำให้ได้เพราะเป็นผลประโยชน์ก้อนโตที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าดังนั้นถ้ารัฐมีความมั่นใจก็ทำเลยหรือจะทดสอบความรักชาติของประชาชนก็ได้รีบทำเลยอย่าลังเล เมื่อแบ่งประโยชน์เหนืออื่นใดกันแล้วราคาน้ำมันก๊าซค่าไฟฟ้าล้วนยังแพงอยู่เหมือนเดิมประชาชนไม่ได้รู้สึกมีผลประโยชน์ร่วมด้วยเลยแต่เชฟรอนกลับครอบครองผลประโยชน์ฝ่ายเดียวดังนั้นถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยังมีความเชื่อมั่นมากๆก็ทำเลยหากเชื่อว่าประชาชนไม่รู้สึกรู้สาอะไรม็อบจุดไม่ติดแล้วถ้ากล้าก็เอาเลยแล้ววัดกันตามสบายลูกพี่ว่ามาเลย นายจตุพรย้ำว่ารัฐบาลต้องเจรจาปักปันเขตแดนให้เรียบร้อยจนสองประเทศพึงพอใจส่วนไทยขณะเจรจาก็รื้อสัญญา ห้าสิบสอง ปีที่มอบสัมปทานให้เชฟรอนมาตรวจสอบและพิจารณาใหม่เพื่อให้ประเทศได้ประโยชน์มากกว่าบริษัทต่างชาติกอบโกยสิ่งสำคัญรัฐบาลไม่พูดถึงกรณีสัมปทานเชฟรอนน่าเป็นพิรุธอย่างมาก